สวัสดีครับ ผมนาย Pavaret Ongloy รหัสนักศึกษา บี หก ศูนย์ สอง สี่ สอง เจ็ด เจ็ด นะครับ วันนี้จะมาสรุปความรู้ความเข้าใจวิชา Unit Operation นะครับ Chapter ที่ สอง วิดีโอที่ ห้าทับเจ็ด นะครับ หัวข้อคือ Plug Flow กับ ซี เอส ที อาร์ นะครับ Plug Flow Plug Flow คือถังที่เน้นความยาวนะครับ ความยาวต้องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร ความสูงไม่น้อยกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ ส่วน ซี เอส ที อาร์ นี่เป็นการกวนแบบสมบูรณ์นะครับ หมายถึงการน้ำเสียทุกทุกทางเข้ามาพร้อมกัน จะต้องมีการกวนที่สมบูรณ์นะครับ มิกอนุภาคต่างๆให้เข้ากันอย่างสมบูรณ์นะครับ ความสามารถของระบบ ประสิทธิภาพการกำจัดมลพิษ มลพิษที่ถูกกำจัดหารด้วยมลพิษที่เข้ามาในระบบ จะได้สูตรเป็น บี โอ ดี เข้าลบ บี โอ ดี ออกหารด้วย บี โอ ดี เข้านะครับ เรามาดูตัวอย่างเลยนะครับ ค่า บี โอ ดี เข้า หนึ่งร้อย มิลลิกรัม per ลิตร ค่า บี โอ ดี ออก ยี่สิบ มิลลิกรัม per ลิตร ประสิทธิภาพจะเท่ากับ บี โอ ดี เข้าลบ บี โอ ดี ออก หาร บี โอ ดี เข้า จะได้ หนึ่งร้อย มิลลิกรัม ลบ ยี่สิบ มิลลิกรัม หาร หนึ่งร้อย จะได้ ศูนย์จุดแปด มิลลิกรัม per ลิตรนะครับ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับ หนึ่ง ลบประสิทธิภาพ เท่ากับมลพิษ มลพิษออกจากระบบหารด้วยมลพิษที่เข้ามาในระบบ จะได้สูตรเป็น ซี โอ ดี ออกหารด้วย ซี โอ ดี เข้านะครับ ตัวอย่าง ค่า บี โอ ดี เข้า หนึ่งร้อย มิลลิกรัม per ลิตร ค่า บี โอ ดี ออก ยี่สิบ มิลลิกรัม per ลิตร หนึ่ง ลบประสิทธิภาพ เท่ากับ บี โอ ดี ออกหาร บี โอ ดี เข้านะครับ จะเท่ากับ ยี่สิบ หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัม per ลิตรนะครับ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูสไลด์ต่อไปเลยนะครับ ดังนั้น ซี เอ หนึ่ง หาร ซี เอ ศูนย์ จะเท่ากับ หนึ่ง ลบประสิทธิภาพ ตรงนี้สำคัญนะครับ ถ้า ซี เอ หนึ่ง หาร ซี เอ ศูนย์ มีค่าสูงมากๆ ประสิทธิภาพจะต่ำ ถ้า ซี เอ หนึ่ง หาร ซี เอ ศูนย์ มีมีค่าต่ำ ประสิทธิภาพจะสูงนะครับ มาเปรียบเทียบสมการนะครับ ระหว่าง plug flow กับ ซี เอส ที อาร์ นะครับ plug flow ซี เอ หนึ่ง หาร ซี เอ ศูนย์ เท่ากับ E ยกกำลังลบ K เดลต้านะครับ ส่วนเป็นส่วน ซี เอส ที อาร์ ซี เอ หนึ่ง หาร ซี เอ ศูนย์ เท่ากับ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง บวก K เดลต้านะครับ ซึ่งมันตรงนี้จะแปรผันกันนะครับ ดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับ Plug Flow และ ซี เอส ที อาร์ นะครับ ประสิทธิภาพขึ้นกับแปรผันตามเวลากักเก็บ เวลากักเก็บคือตรงนี้นะครับ เวลากักเก็บเท่ากับปริมาตร หารด้วยอัตราการไหล ปริมาตร เวลากักเก็บนะครับ เวลากักเก็บเท่ากับ volume ส่วนการอัตราการไหลนะครับ ส่วนอัตราการไหลขึ้นกับกระบวนการของแหล่งกำเนิด แหล่งกำเนิดนี้เราไม่สามารถคุมได้นะครับ หมายความว่าสมมุติน้ำเสียของชุมชนเนี่ย เราไม่สามารถจะไปบอกได้ว่าแต่ละคนต้องใช้น้ำวันละเท่าไหร่ แต่ละคนต้องเอาน้ำทิ้งเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมส่วนนั้นได้ ดังนั้นหากต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ ต้องเพิ่มปริมาตรถัง ปริมาตรถัง ปริมาตรถังที่สูง พื้นที่ที่ต้องการสูง การลงทุนก็จะสูงตามไปด้วยนะครับ สำหรับค่าเวลากักเก็บนะครับ ดูตัวเซตาตัวนี้นะครับ ค่าหนึ่งหนึ่ง ถ้าถัง พี เอฟ มีปริมาณประสิทธิภาพสูงกว่าถัง ซี เอส ที อาร์ ถ้า ซี เอส ที อาร์ จะมีประสิทธิภาพสูงเท่ากับ พี เอฟ ต้องใช้ปริมาตรการกักเก็บหรือตัวเดลต้าตรงนี้นะครับ มากกว่า อย่างไรก็ตาม ซี เอส ที อาร์ สามารถรับภาระบรรทุกที่สูงผิดปกติหรือ shock loading ได้ดีกว่า พี เอฟ นะครับ พี เอฟ หมายถึง plug flow นะครับ การประสานข้อดีของ พี เอฟ และ ซี เอส ที อาร์ เข้าด้วยกันคือ ซี เอส ที อาร์ แบบอนุกรม ปกติหน้างานหรืองานที่เราพบเจอในงานวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนะครับ จะเป็นระบบที่ผสมนะครับ การทำ ซี เอส ที อาร์ หลายๆครั้งให้ได้ประสิทธิภาพเหมือน plug flow อันนี้คือเป็นบอร์ด ซี เอส ที อาร์ ที่ต่อกันเป็นแบบอนุกรมสามขั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นต่อกันอนุกรมสามขั้น เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพเท่า plug flow นะครับ เรามาดูสมการตัวนี้ครับ C A N ส่วนด้วย C A ศูนย์เท่ากับวงเล็บหนึ่งส่วนหนึ่งบวก K T A กำลังสองนะครับ นี่คือ C S T R นะครับ สมการตัวนี้เป็นของ C S T R แต่จะเพิ่มกำลัง N ทั้งระบบมานะครับ Disperse Plug Flow ครับ Reactor ดูสมการตัวนี้นะครับ C A หนึ่งส่วน C A ศูนย์นะครับ เท่ากับตัวของสมการชุดนี้นะครับหารด้วยสมการของชุดนี้ ซึ่งเราจะมา derive กันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ